สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยครับวันนี้พบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับโอเคครับก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมคลิปครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Story นะครับ โอเคโดยตัวเกมของ levistone ตอนนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ล่าสุดก็เป็นเกี่ยวกับแรงงานเป็นเกียรติครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมมาใหม่ก็เป็นเอาไว้แลกของกิจกรรมต่างๆด้วยแล้วก็มีระบบเขาเรียกอะไรอเวกอาวุธมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันในคลิปเลยครับว่าวันนี้เรามีอะไรกันบ้างนะครับโอเคครับจุดแรกเรามาดูตัวกิจกรรมตัว quest ครับว่ามีอะไรกันบ้างครับก็คือกดมาตรงนี้เลยครับโดยตัว quest จริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือแค่ กำจัด monster ตัวใดก็ได้ทั้งหมด150ตัวเท่านั้นครับก็จะได้ quest แล้วแล้วก็มันจะมีรางวัลเป็นตัวทั่งหินเอาไว้ re-orb นะครับ แล้วก็ตัวถังสีที่เอาไว้ล็อก orb นะครับส่วนอันนี้กิจกรรมนะก็จะเป็น คาถาวัตถุนิยมผมคิดว่านี่น่าจะเป็นพวก costume ซะมากกว่านะฮะเพราะอย่างมันไม่มีคำอธิบายอะไรนะครับโดยตัว quest ก็คือส่ง dungeon ทั้งหมดลงหอนะครับวันละครั้ง5วันแล้วก็ส่งตัวละครไปฟาร์มทั้งหมด60ชั่วโมงครับประมาณนี้ ส่วนกิจกรรมตัวนี้ก็คือเป็นช่วงนี้คือการ re-orb สีส้มได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ไม่ได้มีอาวุธแบบพวกตำโบราณหรือว่ามีพวกโบราณขึ้นไปอะไรพวกเนี้ยหรือแบบของธรรมดาที่แบบ status ดีหน่อยหรือว่าอยากจะได้ re-orb ดีๆเนี่ยก็คือช่วงนี้แหละคือเป็นช่วงที่ re-orb ที่ดีที่สุดนะครับโอเคก็กิจกรรมของเทศกาลก็มีประมาณนี้ครับโอเคครับจุดต่อไปเรามาดูตัวกิจกรรมนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เอาไว้แลกของครับนี่ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัว SP ตัวใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูของครับว่ามีอะไรน่าแลกบ้าง โดยจริงๆตัวเกมเนี่ยมันกิจกรรมเนี่ยมันไม่ค่อยค่อนข้างง่ายครับสำหรับคนที่มีเงินหรือฟาร์มเงินมาเยอะนะเพราะว่าไอ้ตัวค้อนเนี่ยมันจะใช้ของแลกทุกอย่างเห็นไหมเนี่ย อันนี้ใช้10,000อันอันนี้ใช้2,000อันอะไรเงี้ยคือค้อนเนี่ยมันได้จากการซื้อนะจริงๆจะฟาร์มมันก็ได้แต่ฟาร์มมันก็ได้ไม่เยอะเราได้ทีละ100 200แล้วก็ฟาร์มเอาก็เนี่ยซื้อ1,000ชุดก็แค่เท่าไหร่เองห้า อะไร5 ล้านปะ500,000เอง เนี่ย ซื้อมา 1K ก็5เนี่ยก็คือเท่าไหร่ สองชุด2,000นี่ก็ประมาณ M เดียวเองเนี่ยไอเนี้ยเราก็ซื้อมาเลยเท่ากับ M 1เห็นไหม ที่เอาไว้อัปเกรดสัตว์เลี้ยงเนี่ยเห็นไหมเราก็ซื้อไปครับสำหรับคนที่อยากได้แนะนำเมื่อกี้ของเมื่อกี้ก็คือ ที่อัปเกรดสัตว์เลี้ยงเนี่ยถือว่าค่อนข้างดียังไงต้องซื้อครับอันนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันครับก็พยายามแลกแล้วก็ซื้อมานะอันนี้ต้องใช้เหมือนกันครับในการอัปเกรดพวก awaken ของสัตว์เลี้ยงนะฮะ ส่วนขวดยาเนี่ยสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะผมคิดว่าก็แลกไว้ก็คุ้มมันประหยัดเวลาได้ไป10 กว่าวันเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะส่วนไอ้พวกนี้ไม่ต้องแลกก็ได้ครับแล้วแต่มันหาง่ายแล้วนะครับมันไม่ค่อยยากครับเนี่ยของพวกนี้มันจะเริ่มหาได้ง่ายขึ้นแต่ว่าจะแลกไว้ก็ได้ครับเนี่ยแต่คือมันจำกัดแค่30อันอะไรพวกนี้เราก็แลกไว้ก็ได้ครับ ส่วนที่จะแลกจริงๆหน้าแรกก็คือเป็นพวกอัญมณีเลเวล5เนี่ยของพวกนี้มันแน่นอนครับสำหรับมือใหม่ที่แบบเพิ่งเริ่มต้นก็มาแลกไอ้พวกนี้มันจะเล่นทำให้เล่นง่ายครับเลือกเอา gem attack ไปก่อนครับสำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นนะแบบเล่นแบบมือใหม่เลยแบบเวลยังไม่ถึง100อะไรเงี้ยเอา gem attack อย่างเดียวไปก่อนเลยให้ gem มัน attack level 7 level 8เงี้ยเราก็เล่นได้ยาวๆแล้วก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ โอเค ของมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบพวก ขายค้อนเมื่อกี้เราซื้อค้อนมาอันละ500ใช่ไหม อันนี้มาขายคืนได้อันละ150โอ้ก็ขาดทุนไป450นะอะไรประมาณเนี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาก็ซื้อมาแล้วก็มาแลกเอาไอเทมเอาประมาณนี้ครับเนี่ยของกิจกรรมก็มีประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะโอเคครับจุดต่อไปก็จะเป็นตรง mimic ครับที่เข้ามาใหม่ตรงนี้นะครับนี่เราเดินมาตรงนี้แล้วก็กดคุยตรงร้านตรงนี้ครับก็โดยปกติมันก็มีชั้นนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ยที่มันเพิ่มมาปกติก็คือมันเพิ่มมาทั้งพักหนึ่งแล้วแหละตรงนี้ก็คือที่เอาไว้ซื้อไอตัวอย่างสัตว์เลี้ยงคือไว้อัปเกรด awaken สัตว์เลี้ยงนะครับส่วนอันนี้ก็จะคือเป็นไอเทมใหม่เป็นไอเทมสำหรับมันจะ drop จากสระ7เท่านั้นนะฮะและไอเทมนี้ก็คือไอเทมที่เอาไว้สำหรับ awaken อาวุธนะโอเคเดี๋ยวผมจะไป awaken ให้ดูนะสิ่งที่มาใหม่ก็มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีก ปกติ รอบเก่ามันจะมีแค่ตรงเพชรแล้วก็ใช้เงินในการซื้อใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะเป็นหินที่ได้จากการฟาร์มนะส่วนอันนี้ก็จะมาใหม่อันนี้จะเป็นรายสัปดาห์เนี่ยจะมีโอกาสได้ชุดโบราณ 45% ตำนาน 45 หรือตัมโบก็อีก 10% ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเดี๋ยวเรามาลองดูของพวกนี้ไม่ได้จากการตีบอสรายวันแบบพวกลงไอเนี่ยครับไอหอที่มันตีบอสใหญ่นะครับแล้วก็ได้จากการเล่น PVP กิจกรรมทุกรายสัปดาห์อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นของที่ดีนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูปุ๊บ โอ้เราได้อะไรบ้าง อ๋อนี่ตำนานส่วนใหญ่ถ้าโชคดีก็จะได้ตัมโบแต่ผมได้ตัมโบมาเมื่อวานทีหนึ่งแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นของโบราณแต่ถามว่ามันก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีของที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ Awaken พวกนี้ Awaken ได้เหมือนกันนะครับโอเคก็เป็นเซตที่ค่อนข้างเกลือนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะโอเคครับต่อไปเรามาดูจุดนี้ครับเป็นจุดที่การทำ Awaken อาวุธถามว่าทำยังไงนะครับเราก็เข้ามาที่จุดตีบวกตรงนี้ครับเรากดตีบวกตรงนี้นะ โอเคแล้วเราจะต้องใช้ของที่มันแบบเขาเรียกอะไรเป็นของเลเวล20อยู่แล้วนะที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันตันอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าอันไหนที่มันใช้ได้ใช่มดอันเนี้ย มัน51ใช่ไหมมันตันแล้วแล้วก็เป็นตำนานโบราณแล้วด้วยอะไรเงี้ยมันก็เปิดใช้ได้อีก เห็นว่าเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์คือปกติมันไม่มีเอฟเฟกต์นะอาวุธแดงอ่ะแต่คือถ้าเกิดเอฟเฟกต์ตรงเนี้ยเราสามารถกดเปิดใช้ได้มันจะมีบอกทุกอย่างก่อนที่เราจะกดใช้อ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์บอกว่าอาวุธอันนี้พอปลดล็อกแล้วปุ๊บมันจะทำอะไรได้เดี๋ยวลองกดใช้ให้ดูก่อนอันนี้จะเป็นประมาณแบบเห็นมันจะบอกว่า โบนัสความเสียหายลดความเสียหายทั้งหมด 8% อันนี้ลดความเสียหายทั้งหมด 12% รวมทั้งหมดก็ประมาณน่าจะ 20% นะโอเคเรากดเปิดใช้ตรงนี้นะครับ การกดเปิดใช้ตรงนี้เห็นไหมเราจะต้องใช้ไอหินตัวนี้ในการทำไอหินที่ผมบอกเมื่อกี้ที่เราซื้อจาก mimic อะแต่ผมคิดว่ามันคงใช้เยอะนะเราสามารถเลือกดูก่อนได้ว่าจะใช้อันไหนนะเราไม่จำเป็นจะต้องปลดล็อกใช้อันเดียวก็ได้เนี่ยมันมีน้อยนะผมมีแค่10อันเองอะไรเงี้ย ก็จริงๆตอนแรกมันก็สามารถฟาร์มได้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะลองดูอีกอันนึงว่าพวกชุดเซตมันเป็นยังไงนะชุดเซตมันจะมีเอฟเฟกต์ต่างกันนะเดี๋ยวลองดูที่ตีบวกก่อน มันต้องตันด้วยปะเนี่ยมันน่าจะต้องตันนะเดี๋ยวผมขอดูของแป๊บหนึ่งนะโอเคสักครู่หนึ่งฮะ ใช่ครับ มันต้องเอาเป็นของที่แบบ ต้องเป็นตามโบด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าน่าจะต้องตามโบอย่างเดียวด้วยนะ เพราะว่าถึงจะปลดล็อก Awaken ได้ ก็คือเนี่ย เห็นไหมพอมันปลดล็อกขั้นหนึ่งเนี่ย เห็นไหมเซตนักผจญภัยเนี่ยนะพอปลดล็อกปุ๊บมันจะเขียนบอกว่าความสามารถมันจะต่างกันนะ เช่น เห็นไหมชุดผจญภัยเนี่ยพอปลดล็อกปุ๊บเป็นของแดงปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้แบบ เนี่ยความเสียหายทักษะเวทมนต์และความเร็วในการฟื้นฟูไอเวทตรงหลอดสีฟ้าตรงเนี้ยเพิ่มมากขึ้นอีก 10%แล้วก็การผลิตทองคำเพิ่มขึ้นอีก 125%ก็คือได้ออฟบวกเงินมาอีก 125%ก็ถือว่าค่อนข้างดีแต่มันต้องใส่4ชิ้นนะประมาณนี้เนี่ย มันก็จะมีออฟประมาณนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะทำก็ให้มาลองดูก่อนว่าของตัวนั้นน่าทำไหมอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย เปิดใช้อะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมก็จะมีบอกว่าอยู่อ่ะมันจะเปิดแล้วเป็นอะไรโบนัสความเสียหาย 8% โบนัสความเสียหายอีก 12% ไอใบไอการ์ดไอนี้ก็ค่อนข้างดีนะเนี่ยใช้ทำฟาร์มได้อยู่เหมือนกันนะ ก็ให้เพื่อนๆมาลองดู item ก่อนที่จะกดเปิดใช้เพราะว่าไอหินตัวนี้มันได้แค่รายสัปดาห์นะครับ คือสัปดาห์หนึ่งก็ซื้อได้แค่10 ครั้งแล้วก็หมดนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันฟาร์มได้ไหมแต่เขาบอกว่าฟาร์มกันได้นะฟาร์มในสระ7นะฮะ โอเคการตีบวกอาวุธก็น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวผม ลองทำให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน จริงๆอันนี้ก็ได้นะทำอันนี้แหละเพราะว่ายังไงก็เป็นเวทไม้เท้าฟาร์มอยู่แล้ว ปุ๊บปลดล็อกเสร็จปุ๊บเห็นไหม มันจะเปลี่ยนจากเมื่อกี้มันจะเป็นบวกสีขาวจะเป็นบวกขึ้นเป็น20สีทองนะเห็นปะคือตอนนี้มันปลดล็อกเอฟเฟกต์ตัวนี้แล้วแต่เราคือต้องใส่สีแดง2อันเช่นเมื่อกี้เราเปลี่ยนแล้วเราใส่สีแดงอันนี้ สีแดงอันหนึ่งได้ไหมมันต้องตีบวกมาก่อนแต่ผมคิดว่าต้องใส่2เซตแหละมันจะขึ้นมาบอกอย่างนี้แหละใส่2เซตก็คือเนี่ยมันจะเปิดบอกความเสียหายมาประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันขึ้นมา1/4แล้วแต่ถ้าเราใส่4เซตมันก็จะบวกโบนัสความเสียหายอีก 12% ไปทั้งหมดเป็น20%นะผมคิดว่านะ โอเคเนี่ยวิธีการอเวกอาวุธก็มีประมาณนี้นะครับโอเคครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูตัวสัตว์เลี้ยงครับก็ที่เข้ามาใหม่จริงๆก็มาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้รีวิวนะโดยตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวแมวสีเทาเนี่ยผมอ่านเอฟเฟกต์แล้วก็ไปลองใช้ดูแล้วก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะโดยตัว skill ของมันจริงๆมันจะเป็นการทำ damage ซะมากกว่าก็คือเนี่ย skill แรกของมันครับดาวแรกคือเป็นการกระโดดแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหาย 150% ครับทำให้เป้าหมายโดนระเบิดนะผมคิดว่ามันเป็น skill ระเบิดนะรอบๆนะ ส่วน2ดาวเนี่ยมันจะเป็นระเบิด3คลื่นนะมันเป็นยิงเหมือนยิงลูกบอลระเบิดอะมันเป็นเหมือนแมวโจรสลัดเพื่อนๆนึกถึงภาพบอลไม่ใช่ปืนใหญ่ของโจรสลัดอะไรประมาณนี้ครับมันจะยิงออกไปนะฮะ ก็ สร้างความเสียหายกายภาพ 650% ต่อรัศมีศัตรูวงกลมครับมันจะเป็นวงประมาณ4คูณ9คูณ9แต่มันออกมาแค่4ช่องนะประมาณนี้ที่ผมเห็นนะ แล้วก็อันนี้3ดาวก็คือกระโดดตัวเองถอยหลังไปแล้วก็ยิงนะครับเป็นเอฟเฟกต์ขับไล่ก็คือพอ monster โดนปุ๊บ monster มันจะถอยห่างไปครับ ส่วน4ดาวครับพออันเนี้ยพอ skill ที่มันใช้เนี่ย5ขึ้นเนี่ยความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเป็น 950% แล้วก็ ในการบาดเจ็บทางกายภาพจะลดลง5วิผมคิดว่ามันจะลดต้านทานลงนะ ส่วนอันเนี้ยผมไม่คิดว่ามันเขียนผิดหรอกผมว่ามันเขียนผิดว่าเป็นเราได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้น 30% ในระหว่างการที่ระเบิด cannon ผมคิดว่าอันเนี้ย Monster มันได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นมากกว่า 30% นะครับแล้วก็การโจมตีของศัตรู ลดลง 30% คือ monster ที่มันโดนเนี่ยมันทำให้โดน damage แรงขึ้นแล้วก็มันตี เราเบาขึ้น 30% ประมาณนี้ครับ ก็น่าจะประมาณนี้ส่วนศักยภาพนะครับก็เรามาดูครับ โดยศักยภาพของมันก็คือเป็นนักผจญภัยใช้ประสานนัก ก็คือ ศักยภาพก็คือนะครับเป็นนักผจญภัยใช้ทักษะทั้งหมด 20% ในการกระตุ้นนะครับ ก็คือทำให้มันยิงบ่อยขึ้นครับแล้วก็อันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นเป็น 35% อันนี้ 50% ครับส่วน4ดาวก็คือ ความช่วยเหลือในการยิงกระตุ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันช่วยเหลือยังไงนะพอลองไปเล่นดูแล้วก็ยังไม่ค่อยช่วยเหลือเท่าไหร่นะครับส่วน5ดาวก็คืออันนี้มันจะเกิดการยิงช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นนะก็ลองไปดูเดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นคลิปให้ดูด้วยว่ามันยิงยังไงนะ โอเคถึงที่อยากจะบอกก็คือเพิ่มเติมมากขึ้นคือว่าตอนเนี้ย คือถ้าเรา awake ตัวไหนอ่ะจะใช้ skill ได้คือตรงนี้นะเพื่อนๆดูตรงข้างหลังนะศักยภาพเห็นไหมถ้าเกิดใช้แล้วมันจะขึ้นสีเหลืองก็คือ awaken แล้วเห็นไหมจะต้องใช้ไอ้นี่ทั้งหมด3อันนะเห็นไหมเนี่ยผมก็ awaken ตัวจีนมาแล้วเนี่ยไอ้คิตตันตัวนี้ก็ต้องใช้นะที่ผมบอกเมื่อกี้เราสามารถซื้อได้ในกิจกรรมตอนนี้ที่มันเอามาแลกนะก็คือถ้ามีตังก็ซื้อไปเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะลอง awake ให้ดูนะครับ โอเคเนี่ยผมจะ awake มังกรดำเราก็กดศักยภาพนะแล้วก็เห็นไหมเนี่ยมันยังไม่เปิดใช้มันจะเป็นสีขาวอยู่เนี่ยพอเรามีของครบปุ๊บแล้วมีไอ้นี่แล้วมีนี่แล้วก็กดอัปเกรด เห็นป่ะแล้วอันนี้เราก็เปิดใช้ตรงนี้ต้องมีของตรงนี้ด้วยอีก 25M โป๊ะโอ้โหตังหายแบบปุ๊บไปเลยเห็นไหมแล้วก็เอฟเฟกต์ก็จะเปิดใช้งานตรงนี้เห็นไหมครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเอาใส่ไว้เฉยๆแล้วยังไม่ได้ awake ตรงเนี้ยก็คือ skill มันยังไม่มีผลนะมันจะมีผลเมื่อเรา awake ขึ้นเท่านั้นต้องประมาณเลเวล20ประมาณเนี้ยแล้วก็อัปเกรดไปประมาณเนี้ยให้มาถึงมันก็บวกค่า status เรานะเราก็ทำให้เราทีมเราเห็นไหมเพิ่มขึ้นไปล้านกว่าแล้ว จริงๆหลายคนก็ไปล้าน6ล้าน7แล้วผมยัง ก็แก๊กอยู่แถวนี้อยู่เลยนะโอเคเพราะว่าอันนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการหาค่อนข้างนานนะโอเค การรีวิวก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวสัตว์เลี้ยงตัวจริงเลยว่าตัวแมวมันเป็นยังไงนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูตัวละครครับของตัวแมวตัวนี้ครับว่า skill มันเป็นยังไงนะโอเคผมก็ไม่ให้ตัวหลักพวกนี้ใช้ skill นะเราลองดูแมวกันนะจับตาดูที่แมวนะ นี่ครับก็ตัวแมวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบคอยยิงคอยช่วยฟันแล้วก็ยิงปืนนะผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะลองดูนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยช่วยเหลือเห็นปะเนี่ยยิงออกไปเนี่ยตุ้มแล้วก็แบบ เนี่ยมีปืนเห็นไหมลูกบอลยิงไป 4-5 นัดแล้วก็จะลงพื้นตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็น3ช่องแบบเนี้ย คือศัตรูที่เวลาโดนตัวเนี้ยมันจะแบบ เขาเรียกอะไรลด damage ของตัวเอตัวมันลงแล้วก็ได้รับความเสียหายมากขึ้นนะประมาณนี้เนี่ย ตอนนี้ที่เขาเล่นเล่นกันก็จะเล่นตัว White Knight นะรู้สึกว่ายิงทีเดียวก็ตัวระเบิดกันนะลองดูผมเอาออกมาแทงหน่อยเพราะว่าบางทีเล่นตัวน้ำแข็งหมดแล้วมันตายนะมันฟาไม่ไหวนะ อันนี้อยากจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันก็คอยยิงไงว่าจะเป็นระเบิดรอบๆเฉยๆเนี่ย skill มันจะวงๆอย่างเงี้ย ก็ให้ White Knight ยิงเข้าไปนะตุ่มเห็นไหม White Knight ยิงทีเดียวแตกอยู่แล้วแหละครับมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่กับตัวนี้นะ หรือสำหรับคนที่ชอบแมวตัวนี้ก็ลองไปเล่นดูได้ครับหรือจะซื้อ part อัปเกรดเป็นตัวแดงก็ได้นะ โอเคก็ เนี่ยยิงปุ๊บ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 เนี่ยตุ่ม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 ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับตัว skill ประมาณนี้นะฮะโอเคไว้ไหนตายไปนะฮะโอเคครับ โอเคครับเนื้อหาในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Top Story ด้วยครับหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้เพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นครับก็จะเป็น the gang ของลุงหมีนะโอเคก่อนจะจากไปก็ฝากกดไลค์ให้อีกทีนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ